เอาละครับช่วงนี้เรามีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับและวันนี้สาระดีๆของเราก็คือนิสัยห้าอย่างครับที่ทำให้สมองพังคุณผู้ชมครับสมองของคนเราเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างหนึ่งเปรียบประดุจศูนย์บัญชาการการทำงานของร่างกายเลยคุณผู้ชมครับ การรู้จักบำรุงดูแลรักษาสมองในการปฏิบัติงานนะครับได้ดีจึงเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตามครับทุกๆวันนี้นะครับบ่อยครั้งเลยเรากลับมีพฤติกรรมที่ทำร้ายสมองของตัวเองอย่างรู้เท่าไม่ถึงการเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับไม่ทานอาหารเช้านี่แหละ
อืม
ใครที่ชอบอดมื้อเช้าเนี่ยควรฟังไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วยังเป็นเหตุให้สารอาหารไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอด้วยเขาบอกว่ามื้อแรกในมื้อเช้าเนี่ยควรหนักไว้ก่อน
อือฮึค่ะ
หนักเช้าเบากลางวันเอ๊ะเขาพูดกันยังไงนะ
ไม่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 อ๋อไม่ไม่ที่เคยคิดคือเหมือนกับว่าเช้าทานอย่างเศรษฐีกลางวันทานอย่างพระราชา
อะไรนะสักอย่างหนึ่งเนาะ อืม
เย็นทานอย่างยาจกอะไรประมาณนี้คือตอนเย็นกินน้อยหน่อยอ่ะ
อืมอืมอืม
เช้ากับกลางวันก็จัดเต็มกันไปเลย
คือพูดง่ายๆคือสารอาหารเนี่ยมื้อเช้าควรจะหนักไว้ก่อนเพราะว่า
อืม อือฮึค่ะ
พอเช้าปุ๊บเนี่ยไอสารอาหารต่างๆก็จะเข้าไปในในร่างกายแล้วก็ไปไปผลิตอาหารสมองให้สมองมันเดินมันแล่นถูกต้องวันนั้นทั้งวันก็จะได้มีแรงมีเรี่ยวมีแรงส่วนกลางคืนเนี่ยเรียกได้ว่าเว้นได้เว้นเลยเพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปเนี่ยอาหารมันก็จะไป
ให้ให้เราผลิต ทำงานคิดอะไรออก อืม ค่ะ ก็หลับ พักสมอง ไปกองรวมอยู่ย่อยไม่ทัน
กองโดยที่ไม่มีไม่มีการย่อยไม่มีการสลายไปทำให้เกิดไขมันหรืออะไรก็ตาม่ที่ที่ไม่ได้ใช้มันก็จะไปตุนอยู่โดยเฉพาะแถวแถวห่วงยาง
ใช ค่ะ One Big Pack ไงคะ
เออประมาณนั้นมันไม่ได้ขึ้นสมอง
ไม่ต้องมีซิกนะมี One Big Pack
ขอบคุณมากเอาคนเดียวแล้วกัน
<laughs>
อ่ะข้อที่สอง
ข้อที่สองเนี่ยคุณกุ้งบอกว่าต้องทานอาหารเช้าแต่ว่าถ้ารับประทานอาหารมากเกินไปก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป
อืม
ข้อที่สองพูดถึงว่ากินอาหารมากเกินไปจะทำให้หลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัวเป็นเหตุทำให้เกิดโรคความจำสั้นได้เพราะฉะนั้นก็บางท่านเขาจะบอกว่ารับประทานให้พอที่เรารู้สึกหายหิวก็พอทานพออิ่มอย่าไปอัดอย่าไปยัดอะไรให้มันมากเกินไปไม่ใช่ผลดีเลย
โอ้โห อือ ข้อที่สามครับคุณผู้ชมครับข้อที่สำคัญมวกมวกจะบอกให้
เอาไว้เอาไว้
การสูบบุหรี่ทำให้สมองฝ่อและอัลไซเมอร์ครับคุณผู้ชมครับสูบ ไม่ดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าดีจริงๆทำไมไม่กลืนเข้าไปแล้วครับ สูบแล้วพ่นออกมาทำไม
อืม
ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชม อัลไซเมอร์นี่โดยเฉพาะเลยชอบลืม
อืม
ใครสูบบุหรี่แล้วถ้าคุณผู้ชมไปถามเขาเกิดเขามายืมเงินคุณผู้ชมครับ อย่าให้ยืมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมให้ยืมปุ๊บเขาเป็นอัลไซเมอร์ทันทีครับ ลืมคืนเงิน ลืมไปว่าเรายืมเงินเขาเขายืมเงินเรา
มันไม่ใช่แค่เฉพาะคนสูบบุหรี่ไหมเรื่องนั้นน่ะ
เคยดูโฆษณาไหม
อันไหนอะ
<coughs> ผมไม่อยากให้มีวันนี้วันงดสูบบุหรี่ ผมอยากให้มีวันสูบบุหรี่ <coughs> ทุกวัน
ซึ่งเขาเองก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม
คือเขาเขามารู้ตัวก็ก็หนักแล้วไงฮะ
อืม
คือไม่อยากให้ไม่ไม่ไม่อยากให้เป็นกันแบบนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวผมด้วย
อืมค่ะ
นะครับก็คือคุณพ่อคุณอา
อืมค่ะ
นะครับ ที่บ้านก็คือต้องสูบบุหรี่เนี่ยมากแล้วก็ดื่มดื่มดื่มด้วยนะครับทำให้ต้องต้องตัด เรียกว่าตัดหลอดลมไปเลย
อืมอันตรายค่ะ
ทำให้ไปกลายเป็นคนที่ไม่สามารถพูดได้ จะทำอะไรที่ต้องใช้เขียน
อ๋อเราก็ทรมานเนาะ
หนักมากครับ ทรมานมากครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ คุณผู้ชมที่สูบบุหรี่อยู่แล้วหรือติดบุหรี่เนี่ยเอ่อลองวันทั้งวันเนี่ยใช้พลาสเตอร์ปิดปากก็ได้
<chuckles> ไม่ต้องกินหรือพูดกับใครเลยเหรอ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดครับ ไม่ต้องพูดเลย
อืม
ดูสิครับว่าวันนั้นเนี่ยจะมีความสุขไหม
ไม่พูดกับใครดูสิจะมีความ
ไม่พูดคือ อยากพูดแต่พูดไม่ได้
อ
ไม่ใช่ไม่พูดหืรอกครับอยากพูดแต่พูดไม่ได้
มอ๋อใช่ เราจะได้เหมือนกับรู้ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเราเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะเป็นอย่างไร
อาการจะเป็นอย่างนั้นใช่
จริงๆเราไม่ใช่ตัวเองเท่านั้นนะคะคนรอบข้างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่ง
ครับ
เลวร้ายเหล่านั้นเหมือนกันอย่างอันนี้เล่าจากประสบการณ์ครอบครัวตัวเองเหมือนกัน
ครับ
คุณตาเอ้เนี่ยสูบบุหรี่
อืม
ติดบุหรี่เลยแหละแต่คุณตาเนี่ยเสียไปหลายปีแล้วทุกวันนี้คุณยายเนี่ยเริ่มที่จะมีอาการเหมือนกับว่าเหนื่อยง่ายมีโรคแทรกซ้อนเยอะ
อืม
แต่โรคหนึ่งที่คุณหมอบอกบอกว่าเป็นถุงลมโป่งพองเราก็ว่าคุณยายเป็นได้ยังไง
ครับ
เป็นไปได้จากคนรอบตัวคนรอบข้างสูบบุหรี่กันเยอะแล้วก็ท่านก็รับมารับมาค่ะ
อืม อือฮึ
อืม
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเรามาถึงข้อที่สี่กันดีกว่านะคะทานของทานของหวานมากเกินไปของหวานจะไปขัดขวางการดูดกลืนโปรตีนและสารอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยขาดสารอาหารแล้วก็ขัดขวางการพัฒนาการทางสมองได้ด้วยเพราะฉะนั้นรับประทานอะไรก็แล้วแต่ขอให้รับประทานแต่พอดีอย่ารับประทานมากจนเกินไปค่ะ
สี่ครับ โอเค ข้อต่อไปครับ มลภาวะ
อืม
สมองเนี่ยครับถือว่าเป็นส่วนที่ใช้พลังงานมากที่สุดในร่างกาย
ค่ะ
การสูดเอาอากาศที่เป็นมลภาวะที่เป็นพิษ อาจจะไปอยู่ตามโรงงานที่ปล่อยควันเสียออกมาเนี่ยหรือตามสถาน
ค่ะ อืม
สถานเก็บขยะที่วางที่พักขยะเนี่ยแล้ว
อืม ค่ะ
สูดกลิ่นเข้าไปเนี่ยมันจะมันเรียกได้ว่าเป็นมลภาวะที่เป็นพิษต่อร่างกาย
ค่ะ
ถ้าสูดเข้าไปแล้วสมองนำส่วนนั้นเข้าไปอยู่ในสมองเนี่ยมันทำให้การทำงานของสมองเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเมื่อการทำงานของสมองไม่มีประสิทธิภาพพอ การสั่งงานของร่างกายต่างๆ มันก็จะไม่ดี และนี่ก็คือมลภาวะเป็นพิษที่ทำให้สมองพัง ห้า ข้อครับอ่าเราเอาง่ายๆก่อนละกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดถึงอาจจะเป็นสิ่งใกล้ตัวที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามกันไป
อืม
แต่ว่าอยากให้กลับมาดูแลรักษาสุขภาพตัวเองมากขึ้นค่ะ
ครับ
ในช่วงสาระดีๆก็จะพยายามนำอะไรที่ใกล้ตัวที่เขาเรียกว่าจับต้องได้ ไม่ใช่แบบเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่แบบจะบอกฉันทำไม
ครับ
คือเป็นสิ่งที่บอกและสามารถนำกลับไปใช้นำกลับไปบอกคนรอบข้างในครอบครัวเพื่อนๆได้ด้วย เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเองเริ่มต้นซะตั้งแต่วันนี้ดีกว่ารอให้มันสายเกินไปแล้วมาแก้ไขนะคะ
ครับ
ยังไงแล้วช่วงนี้เรามีเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ชมต่อคุณกุ้งจัดไป
อ่า เสียงของคุณอาชึงครับ คุณชรินทร์นันทนาครนะครับ
ค่ะ
คุณอาที่ผมรักมากๆท่านหนึ่งครับ แล้วก็ร้องเพลงได้ถือว่าเป็นตำนานของเมืองไทย
สุดยอดเลยค่ะ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กับบทเพลงที่ท่านร้องไว้ผู้ชนะสิบทิศครับ
ฉันรักเธอเสมอ ฉันรักเธอเสมอ